สวัสดีค่ะ ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์มาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นบทที่ สิบสาม ค่ะ เรื่องคำอุปมาพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้หรือ จะเป็นตอนที่แปดแล้วนะคะ ขอเชิญรับฟังค่ะ พระผู้ช่วยให้รอดทรงสำแดงความเมตตาต่อหญิงชาวฟินิเซีย พระทัยของพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความเห็นใจต่อความทุกข์ของเธอ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้เธอรับความมั่นใจทันทีว่าคำอธิษฐานของเธอ พระองค์ทรงสดับฟังแล้ว แต่พระองค์มีพระประสงค์ที่จะสอนบทเรียนแก่สาวกทั้งหลาย และชั่วเวลาหนึ่ง ดูเหมือนว่าพระองค์ทรงเพิกเฉยต่อการร้องทูลขอจากจิตใจที่แตกสลายของเธอเมื่อความเชื่อของเธอได้เปิดเผยออกมา พระองค์ตรัสคำเยินยอ และให้เธอจากไปด้วยความหวังอันมีค่าตามที่ขอ สาวกไม่เคยลืมบทเรียนนี้ และบันทึกไว้เพื่อให้เห็นผลของการอธิษฐานอย่างไม่หยุดหย่อน พระคริสต์เองทรงเป็นผู้ที่ใส่ความเพียรไว้ในจิตใจของคุณแม่ ผู้ไม่ยอมท้อถอย พระคริสต์เองทรงเป็นผู้ประทานความกล้าหาญและความตั้งใจแก่หญิงม่ายในการเข้ามาหาผู้พิพากษาเมื่อหลายศตวรรษก่อนในการปล้ำสู้อย่างลึกลับที่ริมฝั่งแม่น้ำยับบอก พระคริสต์เองทรงเป็นผู้ดลใจยาโคบด้วยความเชื่อที่เพียรพยายามเช่นเดียวกัน และความไว้วางใจที่พระองค์เองทรงปลูกฝังไว้นั้น พระองค์ไม่ได้ละเลยที่จะตอบแทน พระองค์ผู้ทรงประทับอยู่ในพลับพลาแห่งสวรรค์ทรงพิพากษาด้วยความชอบธรรม พระองค์ทรงพอพระทัยในประชากรทั้งหลายของพระองค์ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับการทดลองในโลกแห่งบาปมากยิ่งกว่าหมู่ทูตสวรรค์ที่ล้อมรอบพระที่นั่งของพระองค์ ณ จุดเล็กๆนี้ของโลก ทั่วทั้งจักรวาลแสดงออกถึงความสนใจอันยิ่งใหญ่ เพราะพระคริสต์ทรงชำระค่าไถ่ด้วยราคาอันประเมินค่าไม่ได้ เพื่อแลกจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในที่นี้ พระผู้ไถ่ของโลกทรงเชื่อมโยงโลกกับสวรรค์ด้วยสายเชื่อมของชาวสวรรค์ เพราะผู้ที่ได้รับการไถ่ของพระเจ้าอยู่ที่นี่ ชาวสวรรค์ยังคงเยี่ยมเยียนโลกเหมือนครั้งสมัยที่มาดำเนินและสนทนากับอับราฮัมและโมเสส ท่ามกลางกิจกรรมอันวุ่นวายสับสนของเมืองใหญ่ ท่ามกลางฝูงชนที่แออัดบนทางหลวงและศูนย์กลางธุรกิจ ที่ที่ซึ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็น ผู้คนเหล่านั้นมีชีวิต ทำธุรกิจ และดูกีฬา และสนุกสนานกับสิ่งบันเทิง เหมือนกับว่าทั้งหมดนี้คือชีวิต มีคนน้อยนักที่จะไตร่ตรองถึงความจริงที่ไม่อาจมองเห็นได้ แม้แต่ที่นี่สวรรค์ยังเฝ้ามองดู และมีเหล่าผู้บริสุทธิ์เฝ้าสังเกต มีผู้แทนที่ตาเปล่ามองไม่เห็น คอยสังเกตทุกคำพูด และการกระทำทุกอย่างของมนุษย์ ในทุกการชุมนุมทางธุรกิจและการบันเทิง ในทุกสถานที่นมัสการ จะมีผู้ฟังเป็นจำนวนมากเกินกว่าที่ตาเปล่าจะมองเห็น บางครั้งชาวสวรรค์รูดม่านซึ่งบดบังโลกอีกโลกที่ตามนุษย์มองไม่เห็นออก เพื่อให้ความคิดหันเหออกจากการเร่งรัดและเร่งรีบของชีวิต มาเพื่อไตร่ตรองว่ามีพยานในอีกโลกที่มองไม่เห็นนั้น คอยเฝ้าดูการกระทำหรือคำพูดของเรา เราต้องทำความเข้าใจในภารกิจของทูตสวรรค์ผู้มาเยือนให้ดียิ่งขึ้น จะเป็นการดีอย่างยิ่งที่จะคำนึงว่าในการงานของเราทุกอย่าง เรามีผู้ร่วมงานและมีผู้คอยดูแลเอาใจใส่จากชาวสวรรค์ กองทัพแห่งความสว่างและฤทธิ์อำนาจที่ตาเปล่ามองไม่เห็น จะอยู่เคียงข้างผู้ที่มีใจอ่อนสุภาพและถ่อม เป็นผู้มีใจเชื่อและอ้างพระสัญญาของพระเจ้า เครูบและเสราฟิม และทูตสวรรค์ผู้มีพละกำลังยิ่งใหญ่ นับหมื่นนับแสน ยกกำลังยืนอยู่ที่พระหัตถ์ข้างขวา เป็นวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอด จากในฮิบรูบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ ก็ขอให้เราได้ระลึกถึงความจริงในข้อนี้นะคะว่ามีทูตสวรรค์ที่พระองค์ทรงส่งมาคอยเฝ้าดูเราอยู่ และก็จะเป็นผู้ช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ